โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับพี่ได้ทำการมาถึงโลกสองนะครับด้วยเวลเจ็ดร้อยนะครับก็เดี๋ยว อี พี เนี่ยจะเป็นการฟาร์มอยู่ที่โลกสองเพื่อไปโลกสามนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการฟาร์มที่โลกสองของผมเนี่ยมันจะยากลำบากสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับผมคุณผู้ชมฮะตอนเนี้ยผมได้ทำการมาถึงโลกสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับ quest เพื่อทำภารกิจเก็บเวลกันต่อเลยครับผม quest อันแรกรับไปเลย และแล้วก็ถึงเวลาไปเกาะต่อไป แล้วกูเปลี่ยนเกาะได้แล้วกูดีใจว่ะไอ้เหี้ยกูได้ไปเกาะต่อไปแล้วคนดู
มามามาสักสักตั้งดิดันลงดัน
คุณผู้ชมฮะตอนเนี้ยผมไม่ทำการมาลงดันพระนะครับดิเวลแค่แปดร้อยเจ็ดสิบห้านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะไหวไหมนะเดี๋ยวพากูไปเดี๋ยวอยากลองของเหมือนกันว่าแบบเวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันจะลงดันลงดัน <laughs> นี่เปล่าอยู่หน้าแมนชั่นเลย เฮ้ยแล้วกูไม่ได้กดสีกูเข้ามาด้วย
เออ
<laughs> เออกูไม่ได้กดสีอะกู กูบ้าไปอะ
สีแดงสีแดง
และผมเนี่ยก็ทำการตีมอนไปเรื่อยๆครับจนไปถึงด่านนี้ เฮ้ยเหี้ย
แต่คนพระให้ไหนอีกตัว
เฮ้ยกูจะตายไอ้เหี้ยกูจะตาย ไอ้เหี้ยกูเหลือห้าร้อยไอ้เหี้ย อ้ากูตายเหี้ย โอ้ไม่ไหววะก็หลังจากที่ผมตายนะครับคนดูผมเนี่ยก็ได้ทำการมารับ quest ต่อไปครับที่เกาะกรีนโซน ก็ขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่เนี่ยเพื่อนผมก็ชวนไปลงดันอีกแล้วครับคุณดูเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบเนี่ยเราจะไหวไหมครับ
ลงปะปั๊มแม่งเลยกูจะแต่กูจะกินผลพระเข้าไปกูกินเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้แบกเองตาเนี่ย
เอ้ยกูเก้าร้อยแล้วโอ้กูดีใจว่ะมามากูไปลงดันสักรอบมามาผลพาเวลเก้าร้อยขอห้าวหน่อยเมื่อกี้ผลพาเวลแปดร้อยอันนี้ผลพาเวลเก้าร้อยแล้ว
ไม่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 เอาดันพาร์นะไอ้เฮียกูไม่ไหวว่ะ
ไอ้กูจะเอาดันพระกูจะทำพระตื่น
เอาเหรอโอเคโอเค
กูกูไม่ไหวไว้พระสิบตัวไอ้เหี้ย กูกูดูทรงแล้วกูไม่ไหวอะพระสิบตัวไอ้เหี้ย
เห็นแล้วกูแบบโอ้โหไอ้สัตว์กูไม่รู้จะทำไงจริงนะไม่ผล
ไอ้ที่กูได้ยินกูได้ยินคำว่าพระสิบตัวนี่กูไม่อยากไปลงเลยอะ
ก็เห็นไอ้ไม้เฮียกูท้ออ่ะเฮียกู
เรามาลงดันพระกันครับคุณดูแต่รอบเนี้ยจะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับเพราะว่ารอบเนี้ยเรามีคนที่กินผลพระถึงสามคนเลยนะครับ โอ้ย
เอา
<laughs> ผมเนี่ยก็ได้ลงดันไปเรื่อยๆครับจนมาถึงด่านสุดท้าย
อ่า ไอ้เหี้ยมึงแล้ว กูเหงา
พ่อมึงอะ โกกูจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ย
อ่า อ่า
แล้วเพื่อนผมก็พูดขึ้นมาว่า
กูอะ
อ้าวกูตาย
อ้าว คุยเอ้ย
กูตาย
รอเหี้ยอะไรอะแล้วแล้วกูจะเหลือแล้วกูจะรอเหี้ยอะไรอะ
กูตาย
บอสเนี่ยบอสมาก
อ๋อ กูตาย
ตายตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนบอสฆ่าตายก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยลงดันไม่สำเร็จเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันก็เลยบอกให้ผมเนี่ยไปโลกหนึ่งเพื่อไปทำดาบโยรุ วี สอง นะครับผมก็ไม่รอช้าครับก็รีบไปโลกหนึ่งเลยเพื่อทำดาบโยรุ วี สอง นะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามพี่นะครับก็พี่วอนหน่อยนะน้องๆกดไลค์พี่หน่อยละกันเด้อถึงมันแบบมันจะไม่ได้ยากก็เถอะมึงมึงกดให้กูหน่อยอะไลค์อะมันมันไม่ได้ยากเว้ยน้องแค่กดไลค์เองเรามาถึงท่าเรือเราต้องไปโลกหนึ่งคุยกับคนนี้ ฮู้ฮู้ฮู้ ก็ตอนนี้เรามาถึงโลกหนึ่งกันแล้วนะครับคุณดูก็ผมไปดูคลิปมาแล้วนะการทำโยรุ วี สอง อะแต่ดูดูเหมือนว่ามันต้องไปหลายที่อยู่นะเกาะแรกที่เราจะไปก็คือเกาะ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 กลางใช่วะน่าจะเกาะกลางผมนั่งเรือไปก็ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงเกาะกลางมาที่เรียบร้อยแล้วนะดูเหมือนว่ามันจะให้เราไปคุยในตึกตึกไหนวะผมก็จำไม่ได้ละตึกนี้ปะวะตึกไหนวะ อ๋อตึกนี้ ก็คุยกับ ไอหมอนี่อะไรอะพูดมันและพูดมันได้ดี What do you need bro ปั๊บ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 โอ้ทุกคนดูเหมือนว่าการทำดาบโยรุ วี สอง ผมเนี่ยมันต้องทำเลเวลดาบเป็นสามร้อยห้าสิบก่อนวะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันโอ้ my god คือเรายังทำไม่ได้เว้ยคนดูเราต้องไปทำดาบโยรุของผมเนี่ยให้เป็นเวลสามร้อยห้าสิบก่อนนะตอนนี้เวลอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดก็ไม่นานนะคนดูเดี๋ยวไปฟาร์มกันก่อนเลย ก็เพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มทุกคนผมจะซื้อไอ้นี่นะความชำนาญคูณสองไปเลยนะความชำนาญ mastery คูณสองก็เดี๋ยวผมซื้อไปเลยแล้วกันเด้อ ซื้อไปเลย นี่ก็ตอนนี้ผมได้ทำการซื้อการฟาร์ม mastery คูณสองแล้วนะเพื่อได้ฟาร์มเร็วๆเดี๋ยวเราไปฟาร์มที่โลกสองกันดีกว่าเพราะว่าดูเหมือนมันจะได้เวลเร็วกว่านะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์ม mastery ดาบโยรุของผมเนี่ยถึงเวลสามร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะๆเลยนะดูดิก็ใช้เวลาฟาร์มในชีวิตจริงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้สามร้อยห้าสิบเวลนะเดี๋ยวเราไปโลกหนึ่งแล้วก็ไปลองทำอีกรอบนะครับไปเลยก็เหมือนเดิมนะครับผมมาที่โลกหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องไปที่เกาะกลางนะเสกเรือไปเหมือนเดิมนะก็ตอนนี้เรามาถึงเกาะกลางนะครับรู้สึกว่าบ้านหลังเมื่อกี้จะอยู่ทางนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเป็นบ้านหลังเหลืองๆบ้านนี้แน่ๆปึ๊บโอเคมาเริ่มกันเลยพูดมันแล้วพูดมันได้ดี อืมอะไรโอเค จีทอล์กโบก็คือเราได้แล้วใช่ไหมโอเคน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องไป ที่ไหนวะก็ต่อไปเราต้องไปเกาะหิมะนะครับคนดู ก็ตอนนี้เรามาถึงที่เกาะหิมะกันแล้วนะครับคุณดู เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปคุยกับบ้านหมาน้อยหลังนี้นั่นเอง
สวัสดีครับพี่ชายผมขอเก้าสิบเจ็ด Robux หน่อยได้ไหมงับ
บอกผมว่าทำไม
ฉันเกลียดนายถ้านายพูดว่าไม่แต่ถ้านายโอเคและให้ฉันเราจะเป็นเพื่อนกัน
อ่ะเอาความว่างเปล่าไป
เอามันให้ฉันและเราจะได้เป็นเพื่อนกัน
อ่ะให้สิ่งดีๆไปแล้วกัน โอเค เราคุยกับบ้านเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องไปหาถ้ำอยู่ไหนวะ น่าอยู่แถวนี้ปะไหนวะ นี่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  เอา เออเออเซิร์ฟ ping ไอ้เหี้ยเซิร์ฟ ping เออกว่าจะเปิดสำหรับนาย โอเคได้จดหมายมาแล้วทุกคน ต่อไปดูเหมือนว่าเราต้องไปเกาะท้องฟ้า เกาะท้องฟ้าคือตรงนู้น ไปเลย let's go ก็ตอนนี้เรามาถึงเกาะท้องฟ้ากันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนของเกาะท้องฟ้ากันเพื่อไปรับ quest ต่อไป อุ้ยข้างบนมันนัวเนียกันอยู่วะดูดิ อะไรวะนี่ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะให้เขาฟาร์มไป เราไปของเราดีๆ ถ้ามึงมาตีกูกูก็สวนอะแค่นั้นแหละน้อง เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้โอเค เราเจอจดหมายแล้วสำหรับนาย เราทำ quest ที่สองเสร็จแล้วนะ เอา เราไปทำ quest ต่อไปกันนะครับ quest ต่อไปก็น่าจะเป็นเกาะมารีนฟอร์ดนะครับผม เอ้าติด โอ้ช่วยดันเรือเราหน่อย เรือเราติดน่ะ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่เกาะมารีนฟอร์ดที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องหาหาถ้ำเข้าไปนะครับถ้ำเข้าไป แต่ที่ผมดูมาคือเขาหาถ้ำเข้าไปนะแถวแถวนี้ นี่ปะจอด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 หนูน้อย ถ้ำนี้เปิดยังไงอะชาร์จพลังไปเอง โอเค ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเขาวงกตนะคนดู ที่ผมดูมา เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจเผาวงกตกัน โอเค เริ่มกันเลย เข้ามาทางนี้ มาทางนี้ เอ้า โอ้โห ปิง <laughs> ปิงจัด เข้ามาทางนี้ แล้วก็ แล้วก็ มานี่ โอ้โห โคตรปิง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซองจดหมายซองสุดท้ายนะครับ เราเปิดอ่านกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราทำ quest ทั้งสาม quest เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เกาะกลางกันนะครับผม เพื่อไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะ ก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาถึงเกาะกลางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำดาบโยรุ วี สอง กันเลยครับ ต้องหาตึก โอเค ตึกนู้น ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาหาแกแล้ว พูดคุย หัวแกยังพูดคำเดิมเลยนะ อะไรอะแตงโบ อันนี้เราได้ยังอ่ะ อันนี้เป็น วี สอง ยัง อันนี้ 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 อันนี้คือเป็น วี สอง แล้วใช่ไหม อุ้ย วี สอง แล้วเฮ้ย แต่เมื่อกี้มัน อะ โอ้โห อย่างค้าง โอ้ ปิงจัด แต่ผมขอรีตัวนะ หายเปล่า ลองดูก่อนนะ รู้สึกว่า skill ดาบมันจะอลังการกว่าเดิมนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม